โอเค
สวัสดีค่ะ
พร้อมนะคะ
FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ
สื่อมวลชนทุกท่านพร้อมนะคะ
ลุยเลยครับ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีเป็นทางการนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะท่านสื่อมวลชนยูทูบเบอร์ทุกท่าน FC ทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะข้างๆดิฉันก็ เป็นท่านผู้ใหญ่นิ่ง แห่งหมู่บ้านกกอกนะคะถามว่าวันนี้เรามาทำอะไร จริงๆเนี้ยวันนี้เป็นบ้านป้าแตนนะคะจะเป็นสถานที่ของเรา
ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะเรามาอนุเคราะห์ใช้สถานที่บ้านป้าแตนนะคะเพื่อทำกิจกรรม บางอย่างที่เราอยากจะทำอยู่ สืบเนื่องมาจากวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมานะคะป้าแตนผู้ใหญ่ก็คือเราจะมีการทำกิจกรรม สืบสานวัฒนธรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะใน ทั้งตำบล กกตูมเนาะทีนี้ ช่วงระหว่างเรารอทำกิจกรรมต่างๆมันมี เรื่องของภาวะระบาดโควิด -19 เข้ามาก็คือโควิด -19 นั่นเองมาแล้วก็ต้องใช้คำว่าเลื่อน กิจกรรมที่เรา plan กันไว้วางแผนกันไว้เนี่ย ว่าจะทำ กิจกรรมที่เจ็ดเราเลื่อนไปแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราตั้งใจแล้วก็ทำไว้แล้วก็คือการได้มอบของ เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผู้สูงอายุ ในวันครอบครัวกับวันผู้สูงอายุเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะค่ะเราก็ยังคงตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะคะทีมมาดีพีช นำโดยดิฉันรัชนีโลกายุทธนะคะก็ได้เรียนเชิญผู้ใหญ่ มารับมอบนะคะ เขาเรียกว่า เป็น gift set ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากใจเรานะคะก็จะเป็นผ้าห่มเนื้อนุ่มนะคะมีของใช้มีสบู่มีแป้งมีแชมพู จำนวนทั้งหมด 34 ชุดนะคะที่ท่านผู้ใหญ่แจ้งไว้เพื่อจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นตัวแทนของเรามาที่พีชแล้วก็ขออนุญาตใช้คำว่าทีมงานยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะที่ทำงานร่วมกันเนี่ย ให้พ่อผู้ใหญ่เป็นตัวแทนของเรานำไปให้เพราะว่าในกลุ่มของผู้สูงวัยเองของเด็กเล็กเองเนี่ยก็มีภาวะความเสี่ยงในเรื่องของภาวะโควิด -19 เพราะเนี่ยเราก็คิดว่าเรา ต้องปฏิบัติแบบนี้ค่ะเพื่อให้มันได้บรรลุประสงค์ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญผู้ใหญ่คุยสักนิดนึงดีไหมคะค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนะครับนายนิ่มบุญนามครับผู้ใหญ่บ้าน ก็เนื่องด้วยนะครับในวันที่ 17นะครับก็ได้มีการ โครงการเบื้องต้นไว้อยู่แล้วนะครับก็มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็มีกิจกรรมการประกวดร้องเพลง ที่ตั้งไว้แต่ณที่นี้นะครับในภาวะโรคระบาดมันระบาดเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมาก นะครับทางมาดีพีชก็เลย จะจัดอยู่แล้วก็เลยเลื่อน นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยของพี่น้องชาวกกอกและตำรวจ
ค่ะ
ก็เลยมีของชำร่วยนะครับ ผ้าแล้วก็ชุดเป็นชุดนะครับ ที่ผมได้แจ้งไปนะครับมี ผู้สูงอายุ 34 ท่านนะครับ
ค่ะ
แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยงต่อโรคระบาด
ค่ะ
ก็ให้ผู้สูงอายุรออยู่บ้านเดี๋ยวผมจะไป มอบเองนะครับ เป็นตัวแทนไปแจก ให้เองนะครับ ให้ผู้สูงอายุรออยู่บ้านเลย นะครับ ตอนเย็นเดี๋ยวผมจะไปแจกให้ทั่วถึงทุกท่านได้รับทุกท่านนะครับผู้สูงอายุนะครับ นี่ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทางมาดีพีชนะครับ ที่มีน้ำใจนะครับ มอบให้กับผู้สูงวัยนะครับพี่น้องชาวบ้านกกอกของเรานะครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับ มาดีพีชให้พี่น้องนะครับ ผู้ที่เคยรับประทานแล้วก็ ใช้รับประทานต่อไปนะครับ ในนามตัวแทนผู้นำชุมชนก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ในนามตัวแทนของคณะทำงานมาดีพีชเหมือนกันนะคะ ก็ต้องเรียนว่า ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ดูแลในรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ท่านเหล่ายูทูบเบอร์ทุกท่านต้องใช้คำว่าทุกท่านจริงๆเพราะเราถือว่า เราคือเพื่อนร่วมงานกันเพราะเนี่ยการทำกิจกรรมดีๆครั้งนี้เราก็คิดว่าเราก็จะทำเผื่อ ท่านเหล่ายูทูบเบอร์ด้วยว่าเรา คือกลุ่มทำงานที่รวมตัวกัน สัมมาอาชีพนะคะ ร่วมกันทำมาหากิน บนพื้นฐานที่เหมาะสมนะคะ ถ้าสิ่งใดที่ เราทำมันเกินเลยไปหรือไม่ถูกต้องค่ะ ก็สามารถที่จะแนะนำเราได้เนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าเราเองก็พร้อมที่จะ อยู่ในกติกานะคะของสังคม ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างจะ ไปต่อยากต้องเรียนว่าไปต่อยากตัวกีเองเนี่ยในฐานะเป็นนักธุรกิจนะคะ ก็มีเพื่อนร่วมธุรกิจหลายคน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ย ไปต่อไม่ได้ เราจะใช้คำว่าไม่ใช้คำว่าเจ๊งนะคะ เราใช้คำว่า ไปต่อไม่ได้ เราไม่สามารถเดินต่อได้เพราะเนี่ยทุกคนก็ต้องหยุดลงนะคะ หยุดลงภาวะที่ตามมาก็คือ มีคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรานะคะ ตกงานในปริมาณที่เยอะมาก และไม่สามารถจะหางานได้อีก เนื่องจาก ภาวะโควิด แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจคือเมื่อทุกคนไม่มีงานเศรษฐกิจก็ไม่ขับเคลื่อนนะคะ เราคิดว่าเราเองก็โชคดี ที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดี อย่าง ในกลุ่มของยูทูบเบอร์ที่กกอกนะคะ ตอนนี้เราไม่ใช่เฉพาะยูทูบเบอร์ในกกอกนะคะจะเรียนว่า ทั่วประเทศนะคะที่ทักเข้ามาเพราะทุกคน แจ้งว่าเราไม่มีงานทำเลย เราสามารถทำงานกับคุณได้ไหม เราก็แจ้งว่าเรายินดีนะคะ เรายินดีทุกท่าน เราไปต่อด้วยกันนะคะ เราประคับประคองไปด้วยกัน แล้วก็เดินต่อไปด้วยกันสัมมาชีพด้วยกัน เล็กๆน้อยๆก็แบ่งปันกัน ให้คิดเสียว่า ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะได้แค่นี้ก็ดีแล้วสำหรับโลกทุกวันนี้โลกที่มีภาวะระบาดของโควิด โลกของเศรษฐกิจที่มัน เดินยากนะพ่อผู้ใหญ่เนาะค่ะ ก็ถือว่าชาวบ้านกกอก ก็เป็นผู้มีพระคุณกับเราคนหนึ่งทีมงานมาดีพีชนะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆ แล้วก็คิดว่าเราจะพยายามไปต่อนะคะ บนพื้นฐานของ สัมมาอาชีพเสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ มีแม้แต่ว่า ก็ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มีท่านใดสอบถามไหมคะ ดังนั้นก็ขออนุญาตมอบของนะคะป้าแตน ให้พ่อผู้ใหญ่ด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นอ่ะพี่ฟ้าเหมือนกันเลยค่ะนะคะ พี่อ้อค่ะ เพื่อให้พ่อผู้ใหญ่เป็นตัวแทนของเรานะคะมาดีพีชและ ทีมงานของเราเหล่ายูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ
ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะด้วยสถานการณ์โควิดจึงตั้งกล้องไว้นะคะ
ไปมอบให้เป็นความหวังดีที่เรามีต่อ ผู้สูงวัย
ตอนตั้งกล้องไว้ทุกท่านนั่งนะคะ
ผู้สูงวัยทุกท่านคือผู้คนมีคุณค่านะคะ
พอยื
ที่จะดูแลแล้วก็เคารพของพวกเขาทุกคน
นขึ้นมาภาพก็เลยขาดหายไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตั้งกล้องแล้วก็ออกไปข้างนอก ไม่รวมตัวกันตรงนั้นนะคะ
10 กว่าคนนะครับ
34 ชุด
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
มอบให้ทาง
อย่างนั้น
แจก